Am I handsome or
No.
Can I have love?
No.
Why?
<laughs> Because your body really bad. <laughs>
My body's really bad. Oh.
มีแต่ฝุ่นปูนที่มากอดกันยังไงพ่อใหญ่โอ้ย <laughs>
Not sexy anymore?
No, <laughs> you have to shower first. <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนมื้อนี้แดดจ้าแต่เช้าเลย แดดจ้าแล้วก็มีลมแน่เนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าสิมีฝนบ่มื้อนี้คุณทิมก็บ่อยู่ซื่อๆอีกเด้จ้ามื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่เช้าเลยแล้วอันนึงอ้าวก็เฮ็ดอีกอันนึงหาแนวเฮ็ดจนได้ยายเพ็ญว่าให้หาสร้างเฮ็ดบอกว่าให้หาสร้างเฮ็ดก็บ่ยอมเฮ็ดเองทุกคนเบิ่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก่อนหน้านี้เราเจาะปูนเจาะกระเบื้องออกเนาะค่ะเนาะท่อน้ำท่อน้ำระบายมันตันที่แต่ก่อนเอ่อเอาลงไปฟังพุ่นเนาะที่ยายเพ็ญเคยถ่ายให้เบิ่งก่อนหน้านี้ล่ะค่ะเราก็เลยเอาอีกเสียวอีกส่วนหนึ่งให้ให้ออกปองนี่ค่ะทุกคนค่ะน้ำให้ออกปองทั้งปีส่วนหนึ่งเอาออกไปทั้งปุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะเราบอกว่าส่วนนี้สิออกทางนี้เนี่ยก็เลยเจาะเนี่ยกระเบื้องไงเจาะกระเบื้องเจาะปูนเสียงดังแฮง
Ah. Ding dong.
วิลีลาว
Ding ding dong.
ลาว เสียงดังฝรั่งทำเสียงดังวิลีลาว
Oh.
บ่เลี้ยวง่ายดอกคือ <laughs> ดีเนี่ยที่อยู่ในโฮมแน่เนาะค่ะเนาะแล้วสิสิเอาส่วนมุมนี่ครัวนี่ทุกคนค่ะออกพี่ทีนี้ออกพี่ส่วนท่านหนึ่งก็ออกไปทั้งพุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วส่วนทั้งนั้นซื้อดินเอ่อสองรถถมกบข้างบนอีกเนาะค่ะเนาะฟังทั้งพุ่นเนาะเรียบร้อยแล้วสั่งหินเอ่อจะคิ้วล่ะ สองคิวสามคิวค่ะทุกคนค่ะ เราใส่ฝั่งน้ำผุนเนาะแต่เบิ่งฝั่งทางนี้เราสิเฮ็ดไปจั่งใด ฮู้แต่ว่า ข้างๆ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะข้างๆกระเบื้องนี่ มันจะมีสายไฟด้วยนี่เดี๋ยวเพิ่นบอกให้เราระวัง สายไฟน้ำบาดาล น้ำบาดาล เอาขึ้นมาใส่ถังนั่นแหละค่ะ น้ำบาดาลน้ำบาดาลอยู่พูนทุกคนค่ะนั่นแหละค่ะ ที่สายไฟก็สิแอบมานี่เนาะ แอบมานี่ นี่ ใส่ถังนี่เนาะค่ะเนาะ น้ำบาดาลนี่คือ ใส่ ใส่ยามมัน ยามจำเป็นค่ะทุกคนค่ะถ้าบ่จำเป็นก็บ่ใส่ ตลอดเนาะค่ะเนื่องจากว่า มันเค็มค่ะ มันเค็มค่ะใส่ตลอดก็คือ สุขภัณฑ์ของน้ำเราก็เสีย นะ เราเจาะ เฮ็ดแต่เช้าพุ่นเด้ค่ะทุกคนนี่เฮ็ดแต่เช้าเลย What time you start? Seven o'clock or eight o'clock?
Mm, seven thirty. Seven thirty, eight o'clock.
Seven thirty. เจ็ด โมงกว่าๆเกือบเกือบแปดโมง
Yeah, about eight o'clock, because I sleep too late today.
Yeah แล้วว่าเราตื่นสวยมื้อนี้ <laughs> คุณทิมตื่นสวยว่าซั่น เราตื่นเจ็ดโมงแล้วว่าเราตื่นสวย ปกติเราจะตื่นหกโมงค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนงานคุณทิมมื้อนี่ งานหนักเลยนี่ งานหิน
Huh?
งานหินงานปูนจริงๆอยู่รถสวัสดี
Yeah.
เอฟ ซี เนาะ
<laughs> สวัสดีครับ Hello, everyone.
ฮัลโหลคุณทีม
How are you?
โอเค เอฟ ซี say โอเค คุณทีม How about you?
Oh, Madame make me work too hard.
No
Work, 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 work.
no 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 lie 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 หาว่ายายเพ็ญใส่เฮ็ดงานหนักว่า
It's always, honey, fix this.
ซั่น
Honey, go do this. Honey, do this.
No no I never say that you lie. I say find somebody find somebody help work.
<laughs> Yeah.
I never say you do this, you do this.
After I win lottery, then I find somebody. But I not win lottery, so I have to do.
Okay, yeah, don't say that. Don't say I tell you do. บอกไว้หา คนมาซอยเนาะค่ะเนาะจ้างเราอยากเฮ็ดเองอืมอยากเฮ็ดเอง ช้าซาช้าซา โยนไปทั่วที่ทั่วแดนถือกระจกรถเจ้าของเลยว่าไง ทุกคน บ่อยู่ซื่อๆแล้วอันหนึงก็เฮ็ดอันหนึงเนาะค่ะเนาะบ่อยู่ซื่อๆดอก ซ่อมแซมบ้านอยู่จังซี่ล่ะ แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะเพ็ญพา พามาเบิ่ง บักม่วงค่ะ ทุกคนค่ะ บักม่วงสามฤดู ที่ช่วงหน้าร้อนว่างหันนี่เป็นดอกหลายหลายเนาะค่ะเนาะ อุ้ยใบโหระพางามบ่ค่ะ งามจังเลย โหระพาคุณทิม พระอีตู งามเลยนี่ เฉียวปื้อเลย บักม่วงสามฤดูรุ่นที่สองค่ะ ช่วงหน้าร้อนๆเมื่อกี้นี่เนาะ ดอกเต็มเลยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่า เป็นหน่วยผสมกับ ออกดอกหลายๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ทุกคนมาเบิ่ง อืม ใกล้สิพอกินแล้ว มันมีหลายไส้ เบิ่งซุ่มหนึ่ง ซุ่มหนึ่งกำลังหน่วยน้อยๆหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่กำลังหน่วยน้อยๆอ่ะบางหน่วยก็พอกินแล้วอ้าวเผลอแป๊บเดียวใหญ่ไวมากเลย เนี่ยสามฤดูนี่เขาจะเขาจะเป็นดอก ดอกอ่าบ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะแต่ละรุ่นละรุ่นค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย สิพอกินแล้ว สามฤดูบ้านยายเพ็ญค่ะทุกคนรุ่นที่สองเนาะค่ะเนาะอืม เป็นหน่วยอยู่ แต่ว่า เออ เป็นผสมกับออกดอกหลายๆเนาะค่ะเนาะพูน ซุ่มหนึ่งข้างบน เนี่ย มีช่อหนึ่ง โอ้ยดีที่มีลมมาแน่เนาะค่ะเนาะ แดดร้อนเด้นี่ ร้อนคักร้อนแน่ เนี่ย มะม่วงสามฤดู อืมพอได้กินเนาะค่ะเนาะ พูนข้างบน พอได้กิน กำลังพอกินเลยหน่วยจังสิ โอ้น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล คุณน่ะ ทุกคน จักหน่อยนี่ จักหน่อยนี่ยายเพ็ญว่ามันหน่วยใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็สิเบิ่งหนาหนากว่านี้หนาตากว่านี้เนาะค่ะเนาะพูน ไปเบิ่งม่วงปกคลุมไว้กับพ้องกัน พวงนี่ ดกอยู่ อืม บางพวงกับเป็นเป็นแค่หน่วยเดียวติดหน่วยเดียวจังสี่เนาะค่ะเนาะตอนเป็นดอกเนี่ยอุ้ยยายเพ็ญว่าอุ้ยเพราะว่ามันเป็นรอบแรกมันเป็นเอ่อบ่หลายค่ะทุกคนดอกค่ะปิดน้อยเดี๋ยวยายเพ็ญว่ารุ่นที่สองคือสิหลายเอ้าก็หลายอยู่เด้เป็นดอกให้เต็มเต็มเลยแต่ว่ามันหันฮ้อนมันทนความฮ้อนบ่ไหวมันก็โลนทิ้งเนาะค่ะเนาะดอกมันเนาะคุณโอ้ยพอกินแล้วทุกคนสามฤดูสามฤดูรุ่นที่สองกำลังพอกินอ้าวซุ่มหนึ่งก็กำลังเป็นดอกก็มีเลยค่ะนะดอกมะม่วงเนาะค่ะเนาะออกดอกเฉยเลยเนี่ยมันเป็นมันเป็นดอกเป็นหน่วยพร้อมกันเนาะค่ะเนาะมันเป็นอยู่เรื่อยๆอ่ะซุ่มหนึ่งสิพ่อกินแล้วอ่ะซุ่มหนึ่งกำลังออกดอกก็มีเนี่ยสามฤดูวุ่นวันนี้ใหญ่แล้วสิพ่อกินแล้วแต่ว่าหน่วยมันบ่งามปานใดเนาะค่ะเนาะหน่วยบ่ค่อยงามนะเบิ่งผิวม่วงค่ะทุกคนค่ะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าข้างในก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเนี่ยออกดอกเสยเนี่ยมีดอกเสยนะกำลังออกดอกไม้หลายเด้อค่ะนี่นี่แหละยายเพชรมักสามฤดูแบบนี้แหละเวลาที่เอ่อเป็นรอบแรกมันหมดไปเนาะถ้าบ่ม่วงอย่างอื่นนี่มันมันสิว่าเป็นดอกอีกเด้นอกจากสามฤดูโอ้เบิ่งพวงนี่ทุกคนค่ะนอกจากสามฤดูเนาะอืมพอได้อยู่ได้กินพอได้กินสมปล่อยคุณทีมเหตุงานไปหามบ่ได้ดอกกระทามกับพิษกันปล่อยโลดอย่าเป็นอุตส่าห์ลงอกลงใจเรื่องเงิน <laughs> เรื่องเงินหน้าต่างเนาะค่ะเนาะก็ผ่านไปได้อันนั้นงานอันนี้งานหนักเลยนี่เจาะหินนี่เจาะกระเบื้องนี่เอาปูนออกเนาะหนักอยู่เด้บ่อยากให้เราเฮ็ดดอกบ่อยากให้เราเฮ็ดแต่ว่าเราเป็นคนอยากคิดเองถ้าอีหยังที่แบบว่าเอ่อบ่เหนือบากลัวแรงเราเนาะค่ะเนาะเราสิเฮ็ดเอง อหย่างที่นักๆแท้แล้วก็จังจ้างเขาคนเนาะ โอ้ทุกคนเบิ่งต้นนี้ บ่หลายปานไหนดอกค่ะแต่ว่าดอกหลายเด้ตอนเป็นดอกออกดอกหลายเลยที่เพิ่นจำได้อยู่ แต่ว่าหังฮ้อนนั่นแหละค่ะ โดนทิ้ง อืมกำลังออกดอกช่อนี่คือคนค่ะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวพร้อมกันเนาะค่ะเนาะสามฤดูเนาะ ซุ่มหนึ่ง ซุ่มหนึ่งอ่ะสิพ่อกินละ <laughs> ซุ่มหนึ่งกำลังน้อยๆเนาะซุ่มหนึ่งกำลังซ้ำโป้มือเอาซุ่มหนึ่งกำลังออกดอก <laughs> มันบ่พร้อมกันเนาะเออแต่ก็ดีได้ยายเพ็ญว่ามันได้กินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ <laughs> ได้กินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ ต้นอยู่อ่ะ มะม่วงอ่ะมะม่วงเบามะม่วงกะล่อนเนาะอยู่สวนเนาะหลายต้นอยู่ยายเพ็ญก็อยากเอาสามฤดูนี่ไปโตใส่อยู่เด้อ โอ้ลมค่ะทุกคนค่ะลมสวยๆเลย ลมสวยๆเลย บ่เลี้ยวง่ายเลยนี่ บ่เลี้ยวง่ายดอก มันเป็นปูนเนาะค่ะเนาะ เห็นงานเนี่ย กับประมาณ สองเมตรได้บ่ค่ะแต่ว่าหัง จอปูนเนาะมันหนามันลึกน้ำค่ะหนาลึก เขาใส่หอดอัน เหล็ก ใส่ข้านเนาะค่ะเนาะเฮินข้านนะ สีกระดูกกระเดขึ้นอยู่ โอ้ย บ้านหลังนี้มันโดนแล้วค่ะทุกคนสิบกว่าปีละ สิบสี่สิบห้า How many year this house honey? หัวลอย
Uh, about thirteen,
fourteen
thirteen, fourteen.
fourteen เพราะบ้านหลังนี้เฮ็ดหลังจากแต่งงานเนาะค่ะเนาะ After we marry two year yeah honey? Yes or no?
Yeah, so thirteen.
หลังจากที่ยายเพ็ญกับเราแต่งงานกันในสองปีจังเฮ็ดบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ มันโดนมันเก่ากับบาง หมองบางบอนก็ได้สมได้แซมแล้วค่ะ ฟังทั้งผุนเรียบร้อยด้วยดี ซื้อกินซองรถ ประกบปุ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วบ่ให้น้ำมันขึ้นข้างบน ก่อนหน้านี้นี่ ทีมงานสร้างเก่านี่คือ เอ่อเฮ็ดให้มันแบบว่า ทอย้อนซื่อๆเนาะค่ะเนาะทอย้อนลงไป ทอย้อนลงไปน้ำมันก็ไหลอาบไปน้ำดิน ทีนี้ คุณทิมเพิ่นบ่ เพิ่นบ่อยากเห็นแบบนั้นเนาะ เพิ่นเลย ขุดหลุมลึกๆคืออย่างทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะขุดลึกๆแล้วก็ซื้อหินมาห้อง อืม ให้น้ำมันอยู่ในหันบ่ต้องขึ้นข้างบน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศเช้านี้ค่ะทุกคนค่ะ คุณทิมเฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานหนักอีกแล้วนี่แหละค่ะ งานเล่ามือนี่ สิเฮ็ดเอ่อท่อ ท่อน้ำทิ้งออกมาทางมุมพี่เนาะค่ะเนาะให้ออกมาพี่ มึงสิเลี้ยวง่ายบ่ ก็จะได้ กันเอาปูนเอาหยังออกเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไปหาซื้อท่อใหม่ก็จะได้ไปหาซื้อ อีหยังล่ะซื้อปูนซื้อกระเบื้องโอ้หลายอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ เราก็สิเฮ็ดหลายมืออยู่ดอกยายเพ็ญว่า คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล มะม่วงสามฤดู หน่วยยำยาง หน่วยยำยางอยู่ น้ำลายไหลน้ำลายไหล